I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ อู้ ดูนะดูฉันสิ
เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น
อะไรนะไม่เห็นเหรอ
เขาเห็นแต่เรา
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูอ่ะกลับมาอยู่กับ การดู GMM 2026 Line Up ซีรีส์ทั้ง Girl Love Boy Love และอีกหลากหลายมากมาย
ใช
วันนี้ลุงจะมาฉันดูแบบ
่
Random
ใช่ใช่ใช่
แอบบอกได้ไหมมันชื่อเรื่องอะไรยังไง
เรื่องต่อไปก็คือเรื่องชื่อว่า High and Low Born to be High
ห้ามพนันเหรอ
ไม่รู้
High Low Born to be high คือเกิดมาเพื่อสูงยิ่งขึ้น
ไม่รู้
เอ๊ยยังไงหรือเขาตัวเตี้ยเขาต้องการสูง จะเป็น Boy Love ไหม หรือจะเป็นแบบสห
ไม่รู้
วะอ่ะก็เป็นว่าไปดูพร้อมกันแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ครับไปครับ
ดูฉันเลยดูฉันเลย
โอเค
ไปดูเลย
ไปค่ะไปครับเปิดเสียงแล้วครับไป
ไม่ให้เสียเวลาเปิดเสียงยัง เดี๋ยว สีปะสีปะ
ใช่
หรือจิมมี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ดูดิ
เฮ้ย
หล่อไหม
สี
ลูกชาย
มา
นี่โห
โอ้โห
แม่งเอ้ยเพลงไหนวะ
โอ้ย
อุ้ย ใครอ่ะ ใครมาฟาดน้องอ่ะ
อ
โอ้
ืม
คุณที
คุณที
ก่อนที่จะร่ำรวยเหรอ
มึงนอนกลุ่มไหนวะ เฮ้ย
นับไปกี่คนแล้วนะ
คุณทีกับพี่โอมเมื่อกี้ น้องบอลกับพี่โอมป่ะไม่แน่ใจ
เฮ้ยเวน มึงข้ามเขตอย่างนี้ได้เหรอวะ
แน่
ก็หนอนมึงข้ามมาเขตกูอ่ะ ก็ต้องกำจัดดิวะ
โอ้โห
อุ้ย
เมื่อกี้เข้าตัง สกายปะ
ตาย
จากซีรีส์งามงาม
อ้อม อ้อมใจแม่งกรีดแตกอ่ะ
เดี๋ยวเป็นรีเมคปะ
จะมีเรื่องเฮีย
ณนนท์
รีเมครีเมค
ขาดเพื่อนเก่าอีกคนได้ไงวะ
หูเยอะมาก
อืม
เรื่องเก่ากูยังค้างอยู่เลย
นี่
นี่มึงเพิ่มเรื่องใหม่เหรอไอ้เฮียซัน
ใครอ่ะ โอ้พี่จอร์จ สี่กลุ่มปกครอง เพิร์ดข้าวตังมาร์คสกาย ปอนโอมณนนท์ วินนี่ นานี้ แก๊งคิตตี้เหรอลาโคสอูจอส เป้าหมายเดียวคือซีเหรอ
งั้นก็ถือว่าใครชนะครั้งนี้ก็ได้ปกครองเมืองไปเลยเว้ย
น่าจะเมืองไม่ใช่ซี
แต่ละแก๊งก็มีสไตล์ให้แตกต่างกัน เรารอดูสปอนเซอร์ <laughs> ฮะ เฮ้ย ภาพดีมีสุขเหรอเฮ้ย โห
เป็นรีเมคเป็นรีเมคเป็นรีเมค น่าจะเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นหรือว่าภาพยนตร์ญี่ปุ่นหรืออะไรใดๆคือแบบว่าก็ในเรื่องเนี้ยพอ ตัว teaser ตัวเนี้ยออกมาคือกระแสแบบแรงมากคือคนที่เป็นแฟนแฟนตัว ต้นฉบับเองแล้วก็ตัว เราที่เราเป็นแฟนคลับของน้องๆด้วยมันก็แบบว่ามี
อือหือ
สะเทือนวงการนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเราดูเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าพี่ถาเองเนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนขึ้นชื่อว่าแกมมี่ครับ
อือหือ เกลียดการสะเทือนวงการนิดหน่อยของเธอเมื่อกี้นี้เกลียดการสะเทือนวงการนิดหน่อย
ไหนนะ ใช่ตอนนี้เป็นดราม่าเลยแหละ
อ๋อ
บางเรื่องใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่สนเรื่องดราม่าอยู่แล้วเพราะว่าเราเสพแต่
ผลงาน
ผลงานความบันเทิงอะไรประมาณนี้ก็
อืม
ประมาณนี้
คือถ้าให้พูดในมุมแชมป์เนาะแชมป์ไม่เคยดูมาก่อนแต่ว่าแชมป์เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนแชมป์ก็ไม่แน่ใจว่ามาจากซีรีส์หรือมันมาจาก comic อันนี้เดาเองนะอันนี้เดาเองแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติเนาะที่ไม่ว่าจะมาจากซีรีส์มาจาก comic หรือจะมาจากนวนิยายอ่ะมันมีความคาดหวัง ของทุกคนอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือเตรียมใจเตรียมตัวแล้วก็รอดูว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยที่รีเมคอ่ะมันจะเป็นรสชาติใหม่ๆที่เป็นสไตล์คนไทยแต่ยังคงมีความเป็น
อืม
original อยู่ ที่มาจากเนื้อเรื่องต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีความเป็น original อยู่แล้วอืม
ฉะนั้นเนี่ยก็มารอดูไปด้วยกันแต่ที่ช้ำว่านะความว้าวคือเอาพวกนี้มารวมตัวกันได้ยังไงคิวน้องๆแต่ละคนคือคิวแน่นมาก
อืมคิดดูละกันขนาดโฟร์จิมินายสองคนก็สิ้นปีอะมึงคิดดูดิวเรื่องเนี้ยแต่ละคนเขาฮอตอยู่แล้ว
แล้วจะได้ดูเมื่อไหร่ 2029
แล้วเขาบอกว่าปีหน้าเขาบอกว่าปีหน้าปีหน้า
2000 ไม่ 2029 คือ 2029 คือเริ่มถ่าย
<laughs> ปีหน้าปีหน้าเขาน่าจะมีล็อกคิวไว้แล้วแหละเพราะว่าเรื่องนี้กระแสดีจริงๆกระแสแรงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้อ้อมใจแบบคือสกายสกายก็มาอันนี้ก็มาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม อืมอืมอืม
การต่อสู้และมันไม่ได้เป็นการจิ้นและบางคนกลัวว่าโอเคน้องๆมาแล้วมันจะจิ้นนะถ้ามุมของเรานะคือ ไบเบิลเป็นแบบไหนอ่ะมันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเขาคงไม่มาแบบว่ามาไฟไฟอันนู้นนั่นนี่จิ้นเจิ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนั้นเรามองไม่เห็นเลยนะ
แต่ถ้าคนดูอยากจะจิ้นก็แล้วแต่แต่ในความเป็นจริงอ่ะตามบทอ่ะ
อืม มัน ตามบทมันคงไม่จิ้นนะมึงอืม
ถูกถูกถูก มันน่าจะเป็นการห้ำหั่นเรื่องความเป็นใหญ่แล้วก็ฉันว่าน่าจะสนุกตรงที่มันเหนือจินตนาการคือว่าความเป็นต้นฉบับเป็น
อืม
ori นะญี่ปุ่นใช่ไหมมันน่าจะมีความเฟี้ยวความแก่นแล้วก็ความดุดันเออ
มันกลิ่นมันก็กลิ่นมันได้กลิ่นมาจากความเป็นญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ว่า
นะ อืมอืมอืม
ก็คือมาทำให้คนไทยดูมันง่ายขึ้นก็เป็นเรื่องราวที่อันนี้คือแบบว่าก็รอเหมือนกัน
อืม
รอที่จะ react นะครับ
แล้วยิ่งเห็นเป็นภาพดีทีวีสุมาร่วมทำผลงานอ่ะ
มาเป็นทีมผู้จัดทำ
โห
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรารอคอยนะอันนี้ไม่คาดหวัง
คาดหวังนะ อันนี้คาดหวังว่าอยากดูอันนี้ความหมายคือว่าคาดหวังอยากดูแล้วอยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ไม่คาดหวัง อันนี้คือไม่ได้คาดหวังคือแบบว่ามันมีซีรีส์เยอะหลายเรื่องแหละแต่ว่า
อืมอืมอืม
โอเคก็คือรอผลงานรู้แหละถ้าสมมุติมันไม่พร้อมกูว่าเขาไม่ปล่อย
ถูกถูกถูก
มันก็ต้องออกมาดีเขาถึงปล่อยออกมาอะไรประมาณนี้ก
ทำให้ดีที่สุด รอเสพ็รอเสพ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นมีหน้าที่รอ react อย่างเดียวนะครับก็แฟนๆนะคิดเห็นยังไงกับซีรีส์ที่เอามารีเมค
อืม
คิดเห็นแบบไหนมาเล่าให้กันฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคตอนนี้มีประเด็นอะไรใดๆก็แอบมีอ่านเหมือนกันแต่ว่าแอบปวดหัวนิดนึงคือถ้าเรื่องพวกดราม่าเราก็จะไม่ค่อยเสพเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่รู้ว่ามันเป็นเรื่องดราม่าประมาณนี้นะครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยครับ งั้นเปลี่ยนแล้วกันเนาะใครที่ชอบน้องๆคนไหนฝากมาขายหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าคนที่เข้ามาดูน่าจะมีคนที่หลากหลายด้วยเผื่อเขาจะได้
ใช่ ใช่
ตกคนเข้าด้อม
ใช่ใช่
จะเป็นด้อมไหนก็ตามไม่พูดชื่ออะไรน้องน้องเยอะมาก <laughs> น้องเยอะมากฉะนั้นเนี่ย
มึง
ขายน้องๆมากันเลยครับ
มึงไม่รู้ด้วยแหละ
หมายถึงว่าเราไม่รู้ชื่อด้อมแต่เรารู้ชื่อน้องไง
เออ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 
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือฝากกันด้วยกับช่อง 64 Million Channel นะครับจะยังคง
64 Million Channel นะครับ
React เพลงหนังหรือเรื่องที่เราชอบ 64 ล้านเรื่องยังไม่ครบไปนะแต่ที่สำคัญคือ GMM 2026 เรามานี่ แต่เป็น trailer ก่อนนะส่วนเรื่องไหนมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
โอเคไปเลย
ชื่อเรื่องว่า High Low High Low Born to be High
โอเค
ไป
แม่งเอ้ยยังไงวะ
มึงนอนกลุ่มไหนวะ